สวัสดีครับ วันนี้พวกผมกลุ่มชายฉกรรจ์และคุณพ่อจะมาคุยการสื่อสารแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการของเรื่องสงครามส่งด่วนนะครับ
การสื่อสารแบบไม่ไม่เป็นทางการเป็นยังไงล่ะครับ
ก็คือฉากที่ทีม Thunder Express นำพัสดุขึ้นรถเตรียมไปส่งเครือข่ายการสื่อสารแบบคลัสเตอร์ พนักงานขับรถกับพนักงานตรวจสอบพัสดุเกือบขนพัสดุขึ้นรถไม่และคุยกันว่าจะส่งพัสดุทางลัดเพื่อจะได้ไปส่งให้ทันตามกำหนด
แล้วแบบเป็นทางการล่ะครับ
การสื่อสารแบบเป็นทางการคือเทนนะครับชวนลุยเจียมาทำงานพนักงานส่งเครือข่ายสื่อสารออแชร์สองคนคุยกันสื่อตรงลุยเจียเพจนะ
อ๋อครับ